เปิดเมนูอาหารไทยที่สยบใจคิมซอนโฮแบบอยู่หมัด น่ารักครบเครื่องสมชื่อเขยไทยจริงๆสำหรับซุปตาร์เกาหลีคิมซอนโฮ ทั้งนี้การเดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยนั้นทำให้หลายคนที่พบเจอหนุ่มคิมซอนโฮโดยบังเอิญต่างก็รีบเก็บภาพของเขาไว้ พร้อมนำออกมาแชร์ความเป็นกันเองและความน่ารักของเขากันอย่างมีความสุขสู่ขิตกันเป็นแถวๆ ยิ่งร้านอาหารร้านใดที่หนุ่มคิมไปเยือน เพื่อลองลิ้มชิมรสชาติด้วยแล้ว ร้านนั้นจะเป็นเป้าหมายของแฟนๆที่ต้องตามรอยไปรับประทานอย่างถล่มทลายด้วยเช่นกัน ซึ่งล่าสุดได้มีการเปิดเผยเมนูสุดโปรดที่หนุ่มคิมซอนโฮนั้นไปรับประทานแบบถี่ๆขณะอยู่ในไทย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเมนูที่คนไทยต่างรู้จักกันดี แถมความอร่อยก็ไม่น้อยหน้าอาหารชาติอื่นๆเลย โดยแฟนคลับคนหนึ่งที่ตามรอยร้านอาหารสุดโปรดได้เล่าถึงเมนูอาหารที่คิมซอนโฮโปรดปรานว่า ตามรอยคิมซอนโฮผู้คร่ำครอดในการกิน ร้านนี้มากิน 3 รอบ พนักงานเล่าว่าไม่ถือตัวเลย ยกอาหารไปเสิร์ฟก็มี reaction ให้แล้วชอบกิน ปูผัดผงกะหรี่และข้าวเหนียวมะม่วง สั่งทุกรอบส่วนเมนูอื่นๆ ก็มีผัดผักบุ้ง ผัดหอยลาย ข้าวผัดปูคลุกพริกน้ำปลากินตามแทบไม่หมด และนี่ก็เป็นเนื้อหาคลิปข่าวที่นำมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ